เจริญพรลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้เหนื่อยไหมเพลียไหม เหนื่อยกายอ่ะนอนหลับสักตื่นก็หายแต่เหนื่อยใจอ่ะ ถ้าไม่เจริญภาวนาไม่เข้าฌานยังไงก็ไม่หายเพราะฉะนั้นลูกควรเจริญภาวนาให้มากยืนเดินนั่งนอนภาวนาทีๆสอดไส้ ให้ใจของเรานี้อยู่ในองค์ภาวนาคิดอะไรไม่ออก พุทโธเป็นที่พึ่งธัมโมเป็นที่พึ่งสังโฆเป็นที่พึ่งที่พึ่งอื่นใดไม่มีนอกจากพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระธรรมคำสอนของพระอริยเจ้าเป็นที่พึ่งและพระอริยบุคคลเป็นแบบอย่างที่ดีฉันใด ใจของลูกจะมีเมตตาธรรม และจะไม่ขุ่นมัวเศร้าหมองถ้าต้องเจอคนป่วยเอาแต่ใจตัวเอง ก็เหมือนเด็กน้อย ฉันใด เลี้ยงเด็กง่ายกว่าเลี้ยงคนแก่ เพราะเลี้ยงเด็กดื้อเรายังตีได้แต่เลี้ยงคนแก่ตีไม่ได้ฉันใดต้องตีใจเราว่า จงใช้เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเราไม่สามารถจะเจ็บป่วยแทนเขาได้แต่เรา สามารถที่จะแบ่งเบาทุกเวทนาของเขาได้ก็คือช่วยผ่อนคลายให้ร่างกายเขามันเจ็บปวดน้อยลงและเวลาที่เขาบ่นระบายอะไรก็ให้ท่องไว้ในใจว่าใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาปคือเตือนใจเราไม่ได้ไปเตือนใจเขาเพราะเราเตือนใจเราเราจะเห็นความสุขความสงบร่มเย็นคือผู้ อยู่อย่างเบาผู้ไม่ผูกเวรกับคนที่กำลังก่อเวรฉันใดถ้าเราไม่เคยเป็นคน ป่วยไม่เคยงี่เง่าเอาแต่ใจตัวเองเราจะไม่เจอสิ่งเหล่านี้เลยขอให้เชื่อหลักธรรมคำสอนพระพุทธองค์ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกรรมเก่าอดีตแต่เราจะไม่ผูกเวรใหม่เราจะได้ไปอย่างอิสระเสรี ไม่เป็นทาสของกรรมเก่าใจเราร่มเย็นตามรอยพระพุทธองค์ตามรอยพระสาวกของพระพุทธองค์ทุกๆคน สุขกายสุขใจไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยเพราะกุศลที่สงเคราะห์ผู้ป่วยเทิน